อ่าข้อที่ ยี่สิบหก นะครับ ข้อนี้นะครับอ่าออกมาอีกแล้วนะครับ สาม ปีซ้อนนะครับ ข้อนี้เกี่ยวกับการกัดเซาะของแม่น้ำนะครับอ่าไปดูเช็คดูได้นะครับ ปี หกห้า ก็ออก หกสี่ ก็ออกนะครับสำหรับข้อนี้ไม่ยากด้วยนะครับ เขาถามว่าบริเวณหมายเลขใดต่อไปนี้เป็นบริเวณที่มีการผุพังจากการกัดเซาะของแม่น้ำทั้งหมดนะครับอ่าก็คือ บริเวณที่มีการกัดเซาะเนี่ยจะเป็นบริเวณโค้งน้ำที่ที่จะทำหน้าที่รับแรงของน้ำนั่นเองนะครับ ก็คืออ่าเริ่มจากบริเวณนี้นะครับ น้ำก็จะพุ่งมาใช่ไหมครับอ่าบริเวณที่จะโดนรับรับน้ำรับแรงของน้ำก็คือหมายเลขสองนี่เอง พอน้ำไหลมาปุ๊บน้ำก็จะมาเซาะเซาะเซาะตรงนี้ ดังนั้นบริเวณหมายเลขสองเนี้ยนะครับก็จะโดนอ่ากัดเซาะมาเรื่อยๆ กัดเซาะมาเรื่อยๆ กัดเซาะมาเรื่อยๆ เพราะโดนแรงของน้ำนั้นอ่ากัดเซาะมานะครับพอน้ำมันอ่าไหลมาใช่ไหมครับไหลมาจากตรงนี้ก็จะโดนแรงของน้ำดังนั้นตัวที่โดนกัดเซาะตัวแรกก็คือหมายเลขสองนั่นเองนะครับพอน้ำไหลลงมาโค้งน้ำอีกนะครับ มาตีโค้งปุ๊บมาโดนตรงนี้นะครับอ่าบริเวณที่จะโดนกัดเซาะอีกก็คือบริเวณหมายเลขสี่นั่นเอง บริเวณนี้ก็จะโดนเซาะเซาะมาเรื่อยๆตรงนี้นะครับอ่าส่วนหมายเลขสามเนี่ยก็จะเป็นโค้งน้ำที่จะถูกทับถมไปเรื่อยๆนะครับอ่าน้ำไหลมาอีกนะครับ บริเวณนี้ก็จะมาโดนอ่าทางตลิ่งทางหมายเลขอะไรครับ หมายเลขหกตรงนี้นะครับ บริเวณนี้ก็จะโดนเซาะมาเรื่อยๆเซาะมาเรื่อยๆตรงนี้นะครับ ดังนั้นอ่าบริเวณที่โดนกัดเซาะนะครับอ่าก็จะมีหมายเลขสองนะครับ หมายเลขสี่แล้วก็หมายเลขหกนั่นเองนะครับสอง สี่ แล้วก็หกข้อนี้ตอบข้อสามนั่นเองนะครับครูหวังว่าข้อนี้นักเรียนจะทำได้นะ เพราะว่าอ่าออกทุกปีแล้วก็ครูก็ได้ติวให้ด้วยนะครับสำหรับตรงนี้แล้วก็เป็นข้อที่ไม่ยากนะครับอ่าครูก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงเอามาออกทุกปีนะครับ แต่ว่าทุกปีก็ออกในลักษณะนี้เหมือนกันเลย บางปีก็บอกว่านักเรียนควรจะตั้งบ้านเรือนฝั่งไหนนะครับ ถ้าตั้งบ้านเรือนเราก็ควรจะตั้งฝั่งหมายเลขหนึ่งพวกเนี้ยเพราะว่าฝั่งนี้จะไม่โดนกัดเซาะหรือว่าอาจจะมาตั้งหมายเลขสามนะครับ หรืออาจจะมาตั้งหมายเลขห้านะครับเขาก็ถามสลับกันไปสลับกันมาแบบนี้ หรือบางปีก็ถามว่านักเรียนไม่ควรจะตั้งบ้านเรือนหมายหมายเลขใด ถ้าเราไม่ควรจะตั้งก็คือไม่ควรจะตั้งหมายเลขสองหมายเลขสี่แล้วก็หมายเลขหกเพราะถ้าเราไปตั้งบ้านเรือนอยู่ฝั่งนี้นะครับ ในที่สุดแล้วบ้านของเราก็จะโดนน้ำกัดเซาะเซาะมาเรื่อยๆ บ้านเราก็จะไม่มีพื้นดินให้ตั้งนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูข้อต่อไป